มาแล้วนะคะ เพื่อนร่วมทริปของเรา ชื่ออะไรคะเนี่ย
สวัสดีครับ ผม chuny ครับผมเป็นการเจอกันครั้งแรกนะครับ
ชุนนี่
ในการเดินทาง่กับคนแปลกหน้านะครับ
ใช
<laughs> แล้วทำไมเธอถึงออกเดินทาง
แต่ก่อนเขาเป็นเหมือน โรคซึมเศร้าหรืออะไรไม่รู้ มันจะเป็นแบบ มีความเครียดสะสมข้างในอ่ะ เขาก็เลย
อืม
ชอบเข้าป่า หรือไม่ก็ไปที่ที่มีธรรมชาติ มันก็สบายใจขึ้นเราก็เลยติดเที่ยวเลยคันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่รู้สึกสบายใจนั่นแหละ สบายใจได้อยู่กับธรรมชาติ ไม่ต้องได้ยินเสียงใครเลย ยิ่งดี
เฮ้ยแต่ธรรมชาติมันช่วยได้จริงๆนะ เหมือนที่เมื่อเช้าเรานอนที่น้ำตกอะ
เออ
โคตรดีเลยแล้วทุกอย่างมันหลุดออกไปเราไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งนั้นเลยอะเราแค่อยู่ตรงนั้น
เออ
คิดว่าจะอยู่เชียงใหม่อีกนานไหม
ในที่ที่ห่างไกล
เรื่อยๆแต่ตำเป็น แต่ก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะย้ายกลับไปกรุงเทพนะ
จากใน เมื
ขอบคุณที่มาเที่ยวด้วยกันนะ
อง
ยังไม่ถือว่าเที่ยวเลยนะ
หลีกหนีผู้คน
เรายังไม่ได้ทำอะไรกันแบบ
ทำอะไรกันเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้น
หมายถึงว่ามาเจอกันไง
ที่ทำร้ายใจ
ขอบคุณที่มาเจอ
ยินดี
ให้เราอ่อนล้
แต่ครั้งหน้าเราต้องได้เที่ยวด้วยกันนะ
ฉันมีฝูงวัวเป็นเพื่อนเดินทาง
า พักความฝัน พักความจริง
ว้าว
ทิ้งบางสิ่ง อยู่กับตัวเอง